เราอยู่กันที่ส่วนหนึ่งของแม่น้ำเพชรบุรี โต๊ะผ้าใบเหมือนทะเลเปียบเลย
ราคาอาหารก็แบบไม่
ทั่วๆไป
ได้ขายแบบสร้างบ้านอะ
ที่นี่ก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวน้ำจืดที่ใหม่สำหรับคนที่ไม่อยากไปแบบทะเล จุดที่เล่นน้ำก็คือเด็กๆเล่นได้เพราะว่ามันจะเป็นน้ำตื้น
ถ้าไปเที่ยวก็จะดีนะ
สวัสดีค่ะทุกคนพบกับRasornค่ะ
น้องเจียวผู้น่ารักเหมือนเดิมครับ
กับช่อง
Rasorn On Air วันนี้เราอยู่กันที่
On Air เราอยู่กันที่
เห็นไหมเห็นน้ำไหม
เราอยู่กันในน้ำเลยแหละเอาจริงๆอะ
เราอยู่กันที่ส่วนหนึ่งของแม่น้ำเพชรบุรี
ทำไมเราต้องแบบ spoil ทุกทีว่าแบบมันคืออะไร ทำไมเราต้องค่อยๆค่อยๆบอกว่ามันคืออะไร
spoil ไง แม่ส่วนหนึ่งของแม่น้ำเพชรบุรี เพราะว่าแม่น้ำเพชรบุรี ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าแม่น้ำเพชรบุรีมันจะต้องยาวทั้งจังหวัดแต่นี่เราอยู่ที่ส่วนหนึ่ง
เราว่าคนเพชรบุรีรู้ว่าเราอยู่ที่ไหนแต่เพื่อนๆที่ไม่ใช่คนเพชรบุรีนะคะ ให้คนเพชรบุรีมาคอมเมนต์ก่อนว่า มันคือที่ไหนในจังหวัดเพชรบุรีมันคือส่วนไหนในแม่น้ำเพชรบุรีนะคะ
ตอนนี้เราก็ มาถึงแล้วเราก็ได้โต๊ะสักพักแล้ว แล้วก็สั่งอาหารมากินเรียบร้อยแล้วนะครับ
อย่าพูดว่าสั่งเพราะว่าเราไม่ได้สั่ง
เราไปเดินจิ้มจิ้มเอา
ก็ไปเดินเลือกร้านเอา
คนคนนี้เขาก็ กินอย่างอร่อยอร่อย
ใช่ค่ะ
ที่นี่ก็เป็นที่ใหม่สำหรับคนที่ไม่อยากไปแบบทะเล ไม่อยากโดนไอน้ำเค็ม ที่นี่ก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวน้ำจืดแห่งหนึ่งของจังหวัดเพชรบุรีนะครับก็จะมีบริการโต๊ะผ้าใบเหมือนทะเลเปียบเลย แล้วก็ถ้าเป็นฝั่งตรงข้ามก็จะมีเหมือนเขาเรียกอะไรอะแคร่บ้านทุกคนเรียกแคร่ปะ
ค่ะ
บ้านทุกคนเรียกแคร่หรือเปล่าแต่ว่าเพชรบุรีจะเรียกแคร่ก็เหมือนแบบเตียงที่แบบเตี้ยๆเขาก็จะเอาเตียงเอาโต๊ะเนี่ยจุ่มไปในน้ำเลยอย่างตอนนี้เราก็คือแบบนอนอยู่ในน้ำทุกคนเห็นข้างหลังไหม
ใช่
สว่างไปเปล่าที่นี่ก็จะมีบริการที่เรานั่งเนี่ยเป็นโต๊ะแบบเตียงผ้าใบเนาะก็ตัวละ20 บาท
ก็เนี่ยวันเนี้ย
ก็จะมีเตียงหลายแบบด้วย
นะสำหรับ คนที่อยู่ในเพชรบุรีน่าจะรู้แล้วนะคะคนเพชรบุรีมาคอมเมนต์บอกเพื่อนๆที่อยู่จังหวัดอื่นหน่อยว่าที่นี่คือที่ไหน เรารอก่อนเรารอให้คนเพชรบุรีเข้ามาคอมเมนต์บอกก่อนเนาะคือว่าเรามาเนี่ยเราคิดว่าเรามาพักผ่อนนะคะแล้วก็มีความตั้งใจว่าจะมาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้ดู
เผื่อใครจะมาตอนสงกรานต์ไม่อยากเล่นน้ำแบบเล่นฉีดน้ำก็มาเล่นน้ำแบบ
ใช่ คือจริงๆเราก็มาดูพื้นที่ด้วยแหละเพราะว่าเราจะพาญาติเรามานะคะซึ่งญาติเราก็มาต่างจังหวัดคือปกติเขาจะเที่ยวอยู่ชะอำอะไรเงี้ยชายทะเลชะอำแต่ว่ามันร้อนไงหลังๆคือมันร้อนมากนะคะอากาศมันร้อนก็เลยแบบเอ้ยเที่ยวที่ไหนดีอะไม่อยากไปที่ชายทะเลชะอำเราก็เลยว่ามาที่นี่ละกันลองมาดูก็คือปีที่แล้วเขามาแล้วแล้วก็ติดใจ
ที่ท่า ทะเล คนเยอะมากคนเยอะแบบวันสงกรานต์คือคนเยอะแบบคนทั้งจังหวัดเพชรบุรีอะมาอยู่ที่นี่
คนที่อื่นด้วย <laughs> อย่างเช่นญาติเราก็มาจากที่อื่น
คนครึ่งประเทศนะครับทุกคนมาอยู่ที่นี่แล้วเพื่อมาเล่นน้ำ เธอขโมยของเล่นน้องทำไม
เอารถลอยเอาลูกรถลอยลูกก็คือ
เกิน
<laughs> จะบอกว่า มาจากบ้านไม่มีลูกมาด้วยนะคะเรามาเจอลูกอยู่ที่นี่
มาแล้วหัวรถไปไหนแล้วอะ
นู่นหัวรถอยู่นู่นลูก
ใต้เก้าอี้ใต้เก้าอี้
เอาอุ้ยน้ำเริ่มแรงแล้ว เอาไปแล้วเหรอกลับแล้วเหรอ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กท่าคอยอ๋อบ้านอยู่แถวนี้นี่
ก็จะเห็นว่ามีเด็กๆสนุกสนานกันอยู่เต็มไปหมดสำหรับใครที่ไม่อยากพาแบบไปทะเลแล้วมันแบบแดดเปรี้ยงร้อนเนาะที่นี่ก็แดดเปรี้ยงเหมือนกันแต่ก็ ไม่ใช่ทะเลไงก็อารมณ์แบบเป็นสถานที่เล่นน้ำเป็นน้ำจืดก็จะมีร้านอาหารคอยบริการทุกท่านอยู่ก็จะเป็นพวกส้มตำของทอดยำแล้วก็จะมีร้านที่ขาย อุปกรณ์การเล่นน้ำแล้วก็จะมีร้านขายชูชีพแล้วก็มีเช่าเรือแล้วก็มี
แล้วก็มีเยอะเหลือเกินสำหรับเพื่อนๆนะคะที่ดูอยู่นะผลจากการที่เราไปดูหลังบ้านนะคะก็คือหลังบ้านเนี่ยมันจะมีคนดูอยู่ 100% เนาะ 20% คือคนดูที่เข้ามาแล้วกดซับแต่ 80% คืออยากจะให้ทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เราหน่อยนะคะช่องเราจะได้มีการเติบโตขึ้นเนาะแล้วก็จะได้มีแรงบันดาลใจในการทำคลิปใหม่ๆให้เพื่อนๆได้รับชมกันต่อไปนะคะ
จุดที่เล่นน้ำก็คือเด็กๆเล่นได้เพราะว่ามันจะเป็นน้ำตื้น
ใช่ค่ะ
มันจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรปกติถ้าเราไปเล่นน้ำมันจะเป็นตะไคร่ใช่ปะแล้วมันจะมีโอกาสที่ลื่นได้แต่เนี่ยมันจะเป็นทราย เด็กก็จะค่อนข้างที่จะปลอดภัยในส่วนตรงนี้เพราะว่าจะเป็นแบบดินทรายอะไรเงี้ย
ใช่แล้วน้ำมันก็แบบน้ำมันไม่ได้เชี่ยวมาก จริงมันไม่ได้เชี่ยวเลยอ่ะน้ำก็ใสด้วยนะแล้วก็มีความเป็นทรายกรวดอะไรเงี้ยมันไม่ได้เป็นดินเลน
มันก็มีจุดที่เป็นดินเลนแต่ว่าเขาก็จะตอนนั้นปีที่แล้วที่เรามาเขาจะกั้นเชือกไว้นะว่าแบบมันลึกมากห้ามเด็กเข้าอะไรเงี้ยก็คือพ่อแม่สามารถแบบมาเล่นน้ำกับลูกๆได้แล้วก็ถ้าใครร้อนก็ให้มาเร็วหน่อยก็จะได้จุดที่เป็นแคร่ใต้สะพานมันจะเลิศแต่
ซึ่งมันก็มีไม่มากแค่ใต้สะพานตอนนี้เราเห็นอยู่2ตัว
ใช่แต่ว่าตรงอื่นมันก็ไม่ได้ร้อนมากมันก็มีลมพัดตลอด อันนั้นเท้าแช่น้ำก็เย็นละ นอนแบบสบายๆชิวๆ
อันนี้เรากินหมดแล้วนะทุกคน ก็คือ ราคาอาหารก็แบบไม่
ทั่วๆไปอ่ะ
ได้ขายแบบสร้างบ้านอ่ะ
เราดูคอหมูย่าง เห็นปะ น้ำจิ้มจะหกอ่ะ
เห็นแล้ว
นี่ไม่น่าเป็น
มาเข้าสู่ช่วงรีวิวเวอร์อ๋อเรามีช่องใหม่เอ้ยเรามีรายการใหม่เนาะแต่ว่าเราอ่ะยังไม่ได้เปิดแต่เราปล่อยไปบ้างแล้วแหละก็คือรายการ Rasorn รีวิว
คลิปแรกของรายการคือรีวิว
ใช่ ก็มันก็แล้วแต่ก็คือเราก็ไปถ่ายแบบนี้แหละแต่ว่าไม่รู้ว่ามันจะไปลงสล็อตไหนไปลงแบบหมวดหมู่ไหนเราก็จะใส่พวก
น้อง
artwork เข้าไป
เป่าทำไม อันดับแรกเอียงเป่าอยู่ เมนูนี้เรียกว่าอะไรคะบอก ทุกคนให้ฟัง
เมนูนี้เรียกว่า
ไวๆน้ำตก
ไวๆน้ำตก
ตอนแรกเราก็แบบน่าสนใจแต่เราไม่รู้หน้าตาเป็นไงพี่เขาบอกว่ามันคือ น้ำตกนั่นแหละแต่ใส่เส้นไวๆลงไปด้วย เราก็เลยรีบเปลี่ยนเมนูอย่างไวเป็นเมนูนี้
นี่ ใช่ค่ะ
ข้าวเหนียวห่อ5 บาท ก็ทุกคนสามารถ ขับรถลงมาได้ทั้งสองฝั่งของแม่น้ำเลยนะคะแล้วก็เลือกที่นั่งได้ตามสบายก็จะมีน้องๆที่คอยบริการโต๊ะก็จะมาถามว่าโต๊ะไหนดีครับพี่ ในน้ำเลยไหมครับ หรือพี่เลือกตำแหน่งไหมเดี๋ยวผมกางโต๊ะให้แบบบริการอย่างดีมาก
ใช่ก็น้องๆพี่ๆเขาก็เป็นชาวบ้านนะคะที่อยู่แถวๆนี้แหละ ก็แบบถือเป็นแหล่งท่องเที่ยวชุมชนเปิดรับนักท่องเที่ยวเนาะแล้วก็กระจายรายได้สู่ชุมชนแถวๆนี้ด้วยนะคะแล้วก็ลูกเด็กเล็กแดงอะไรเงี้ยก็
มาเล่นน้ำได้
มาเล่นน้ำมาช่วยพ่อแม่ขายของก็ดีนะถือว่าเศรษฐกิจสร้างสรรค์
คือเราต้องบอกว่าแถวนี้มีร้านเยอะจริง แต่ว่า ส่วนใหญ่ก็จะคล้ายๆกันก็คือเป็นลาบยำน้ำตกอะไรพวกยำๆอะเนาะแล้วก็ปลาเผาที่ ดังเด่นๆอยู่
อันนี้ก็ต้องบอกข้อเท็จจริง เป็นไงบ้างคะหลังจากเรากินอิ่มแล้ว
ง่วง
ว่าเราก็นอนได้นะทุกคนก็คือแบบเนี่ยข้างหลังมันก็เป็นแบบนี้แล้วเราก็สามารถนอนได้เลยคือเท้าแช่น้ำแบบเย็นๆหลับได้คุณสามารถหลับได้นะคะ แล้ววันนี้เราก็พามาเที่ยวบ่อตะกั่วแล้วนะคะที่ท่องเที่ยวที่เป็นจุดท่องเที่ยวเล่นน้ำน้ำจืดนะคะในแม่น้ำเพชรบุรีในอำเภอท่ายางก็สำหรับใครที่อยากตามมาในช่วงเทศกาลวันหยุดสงกรานต์นะยังตามมาทันนะคะ ที่นี่เล่นน้ำจืดน้ำตื้นนะคะแล้วก็เป็นน้ำไหลเป็นหาดทรายนะคะเป็นหินทรายหินกรวดเนาะแล้วก็น้ำใสไหลเย็นมากเลยนะคะใครอยากตามมาเที่ยววันนี้Rasornลาไปก่อนแล้วพร้อมกับเด็กอ้วนอีกคนนึงนะคะถ่ายอยู่หลังกล้องนะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Channel ให้เราด้วยนะคะทั้งช่องทาง Facebook แล้วก็ช่องทาง Channel ใน YouTube นะทุกคนวันนี้ไปก่อนแล้วนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขสนุกกับวันหยุดนะบ๊ายบาย